สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของช่อง บ้านบ้านอีสาน Channel ครับวันนี้ เช่นเดิมเช่นเคยครับพาท่านผู้ชมมาชมสวนครับผมเป็นบรรยากาศของ บ้านสวนครับวันนี้บรรยากาศดีมากครับผมแดดไม่ค่อย แรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ บวกกับมีลมพัดเย็นสบายสบายครับพิกัดวันนี้อยู่ที่ บ้านประเมครับผม อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ครับผมเป็นบ้านสวน พื้นที่ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปผมว่าพื้นที่ประมาณนี้นะครับบริหารจัดการ กำลังพอดีกำลังพอเหมาะนะครับ นะพื้นที่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมพาทุกๆคนได้ มาเยี่ยมชมกันครับนะแล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือ อ่ามีการปลูกนะพืช ปลูกผลไม้ต่างๆนะครับตรงนี้หลักๆที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ มะม่วงนั่นเองครับอ่าเป็นมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับนะก็วันนี้มา ถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันผมว่า น่าจะเป็น พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปลูกเยอะด้วยนะไม่ใช่แค่ต้นสองต้นนะท่านดูนะครับนะนี่ เป็นแถวมาเลยครับตั้งแต่นู้นยาวมานี่เลยครับ นะ ยาวมานี่เลยนะครับที่เห็นในหลายที่ที่เขาปลูกกันก็คือจะเห็นแค่ต้นสองต้นนะครับแต่ว่าสวนตรงนี้ รู้สึกว่าจะปลูกเยอะมาก นะครับนะยี่สิบกว่าต้นได้นะครับแล้วท่านดูครับ โอ้ ออกดอกออกผลได้สุดยอดมากเต็มต้นเลยทีเดียวเชียว นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มีการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับหลายๆอย่างนะครับมีทั้งหมากด้วย นะครับมีมะพร้าวผสมไปด้วย นะครับหลากหลายพื้นที่ นะครับพื้นที่ก็ไม่ใหญ่มากครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ไร่โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้พอดีเป็นของคุณป้าเอง นะครับ นะเป็นป้า นะฮะท่านก็ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลย มาบรรยายเองเลยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่มี เสียงสัมภาษณ์จากเจ้าของพื้นที่นะครับนะข้างๆก็จะเป็นพื้นที่นาครับ ก็จะเป็นเจ้าเดียวกัน นะครับ นะเป็นเจ้าเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ แบบแบบเอ่อเป็นเป็นโคกแล้วก็มัน เป็นลาดลาดชันนะครับนะตรงนี้จะเป็นพื้นที่สูงนะครับ เดิมทีตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทำนามาก่อนนะครับ นะทำนามาก่อนแล้วก็มันเป็นพื้นที่สูงนะครับ เรื่องเรื่องน้ำก็จะมีปัญหานะครับ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ท่านก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ เปลี่ยนแนวคิดใหม่มาทำเป็น ปลูกมาทำเป็นปลูกพืชผสมผสานประมาณนี้แบบนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ระยะเวลาก็ย้อนกลับไปประมาณสัก สามสี่ ปีย้อนหลังนะครับ ท่านก็จะเริ่มปลูก ปลูกแบบนี้นะครับ รวมถึงมีการขุดสระโน่นนี่นั่นนะครับ เลี้ยงปลาไปด้วยนะครับ ปลาที่เลี้ยงก็จะเป็นปลาปลานิล นะครับ ปลานิลเดี๋ยวเราจะไปดู ไปดู ไปดูสระน้ำนะครับ ไปดูสระน้ำกันนะ ก็จะมีเงาะครับนี่ มีเงาะอ่ามีกล้วย มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ที่เน้นๆก็คือแก้วขมิ้นนั่นเอง นะครับ นะแล้วก็จะมีนี่ครับ ในระหว่างที่ ในระหว่างร่องเนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นปาล์มครับ ปลูกบนคันแทนาเลยนะครับ คันนาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับ มีพริก มีนู่นนี่นั่นนะครับ นะ ก็ถ่ายเป็นเป็นไอเดีย เป็นแนวคิดอีกทีหนึ่งครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ การจัดรูปแบบ ของสวนนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันแล้วกันนะครับ ก็พยายามที่จะนำเสนอใน ในในรูปแบบที่หลากหลายนะครับ เราก็มาดูว่าพื้นที่ แต่ละพื้นที่นั้นเขามีการบริหารจัดการแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็มีการ ปลูกพืชแบบไหนยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นกาแฟครับ โอ้กำลังออกดอกเลยครับนี่ มีกาแฟด้วยนะครับนี่ถ้า ไม่มองดีๆก็อาจจะไม่เห็นนะครับนะก็จะมีเงาะนู่นนี่นั่นนะครับปลูกเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับนี่ สวน ผสมผสานนะครับนะเปลี่ยนจากท้องไร่ท้องนาธรรมดา มาปลูก ปลูกพืชแบบผสมผสานแบบนี้นะครับผมว่าก็ก็ดีนะครับนะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษานะครับ นะเมษาพอดีเลยนะครับนี่ต้อนรับ สู่สงกรานต์นะครับที่นี่โชคดีหน่อยมีมีแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สามารถทำให้เกษตรกรนั้นทำทำข้าวนาปรังได้นะครับก็นับว่าเป็นความโชคดีครับ นี่ฮะข้าวก็กำลังออกรวงครับช่วงนี้ นี่มองไปข้างๆก็จะเป็นนาข้าวธรรมดาครับนะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะฮะถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ เริ่มจะมองเห็นเห็นภาพแล้วนะนะครับนะบางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่มีค่อย บางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีผลผลิตนะครับแต่ว่าที่นี่นี่ เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับเริ่มมีให้เห็นแล้ว นะครับนะระหว่างนี้ระหว่างที่เรารอให้มะม่วงโตนู่นนี่นั่นโตนะครับที่นี่เขาก็จะมีการปลูกผักนะปลูกผักอายุสั้นด้วย นะครับนะมีผักอายุสั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่ครับก็จะมีถั่วครับนะ จะมีถั่วมีผักมีนู่นนี่นั่นนะ ต้นทุเรียนก็กำลังโตครับนี่ ต้นทุเรียนก็กำลังโตนะครับในส่วนของระบบน้ำแล้วก็ใช้น้ำสระนะครับ นะเป็นเป็นปั๊มน้ำที่ใช้ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนี่ครับ มีลำไยมีมะพร้าวนี่ครับมะพร้าวก็ปลูกไว้หลายปีแล้วนะ อ่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีกอไผ่ นี่ครับผักที่ผมว่า นี่ ผักบุ้งอันนี้เขาเก็บขายไปแล้วนะ เก็บขายที่สำคัญนี่ผักแว่นครับผม นี่กำลังทำการปลูกเลย นะครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีการปลูกหมากครับ นี่ ปลูกหมากโอ้ผมว่าครบวงจรมากเลยครับท่านลองดูครับสำหรับท่านที่มองหาแนวทางสำหรับการ การทำบ้านสวนหรือใครที่อยากจะ มีบ้านสวนสไตล์แบบนี้ท่านก็ ลองดูศึกษาดูแล้วกันนะครับลองดูดูนะครับนี่ครับเป็นสระ อ่านะครับอันนี้เป็นสระลูกใหญ่นะครับก็อันนี้ขุดนานแล้วเนาะนะครับ ก็ตั้งแต่เด็กจำความได้ก็ ก็จะเห็นสระลูกนี้แล้วนะครับเดิมทีก็จะเป็นสระเปล่าๆนะครับขุดแค่สระ อย่างเดียวนะครับแล้วท่านก็ขยายไปฝั่งนู้น อ่ามีการขยายเพิ่มเติมนะครับ ขยายเพิ่มเติมนี่ฮะ สิ่งสำคัญก็คือน้ำนั่นเองครับสำหรับการมีบ้านสวนแบบนี้ นะครับนะพื้นที่ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับนะท่านก็ เป็นเป็นปั๊มแบบ เครื่องยนต์นะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ในการมาดูแลในการรดผักนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อเล็กครับนี่บ่อเล็กสองบ่อครับยาวลักษณะแบบนี้เลย นะครับ นะสองบ่อนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ขุดเมื่อประมาณน่าจะประมาณสองปีที่แล้วนะครับราคาขุดก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับใช้งบประมาณส่วนตัว อ่าด้านบนตรงนี้ครับนี่ห่างๆตัวนี้ก็จะเป็น มะพร้าวครับอ่ามะพร้าวครับนี่ มีมะพร้าวน้ำหอมมีนู่นนี่นั่น นี่ครับเป็นพืชระยะสั้นที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับอ่าก็จะเป็น พวกต้นหอมพวกพริกพวกผักบุ้งนะครับนะ ก็ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยนะครับนี่ โอ้สวยงามมากครับนี่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูได้ชมกันรอบๆนะครับนะ มีกินมีใช้ตลอดทั้งปีครับนี่ครับถ้า ขยันแบบนี้ผมว่า ไม่เกินไม่เกินสามปีนะครับภาพบรรยากาศก็ จะเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับบรรยากาศ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนอกจากจะปลูกผักแล้วยังมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็คือเลี้ยงวัวนะครับวัวก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ค่อยๆทำนะท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าเราทำทีเดียว ปั้งเลยไม่ใช่นะครับนะผมเห็นตอนแรกมีสระลูกนู้นลูกเดียวแล้วก็มีบ้าน อยู่หลังหนึ่งมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่งเล็กๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆขยายขยายมาเรื่อยๆนะครับนี่ ก็นี่ครับปัญหาอุปสรรคก็ ต้องเจอกันบ้างแหละนะครับสำหรับการทำนะมีแน่นอนครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคนะครับไม่มีอะไรที่ทำแล้วไม่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเราก็ ค่อยๆแก้กันไปทีละเรื่องนะครับตามจุดตามจุดกันไป ลักษณะประมาณนี้นะครับเอาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ชมกันนะครับบรรยากาศโดย โดยรอบประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับก็คิดว่าหวังว่าคลิปนี้จะมี ประโยชน์สำหรับหลายๆคนหลายๆท่าน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ด้วยครับผมสำหรับ วันนี้ลาทุกคนทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ